โอ้โหบรรยากาศยามเช้าฮะเนี่ย น้าเล็กตื่นเช้ามาจิบกาแฟในสวนป่าตะเคียนนะ มาดูว่าบรรยากาศหน้าหนาวก็ยังมีคนมาหาเห็ดนะเนี่ย <laughs> นู่นฮะมาเก็บเห็ด เนี่ยบรรยากาศดีๆโอ้โห สวยงามมากวิวสวยฮะวิวสวยเนี่ยสวนป่าเรา เห็นไหม นี่แหละก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตของพวกเราแหละนะคนขยันเท่านั้นที่จะได้กิน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันเสาร์ มีเวลามี อะไรที่มันสบายๆนะเป็นวันหยุด เราก็เลยได้ มาจิบกาแฟในสวนป่าตะเคียนฮะนี่บรรยากาศแบบนี้เลย ปลูกกันเป็นแถวเป็นแนวฮะเนี่ย เป็น สิบสิบไร่ฮะที่นี่นะปลูกกัน แบบนี้พื้นที่เราเยอะเลยปลูก ป่าไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปลูกป่าเนี่ยมันก็จะเป็นดงหญ้านะ พอเป็นดงหญ้าก็ถือว่า กลายเป็นแหล่งสะสม อะไรต่างๆแบบเยอะแยะ นะ พอปลูกต้นไม้นะปลูก นี่มันก็จะทำให้ พื้นที่ข้างล่างเนี่ย มันโล่ง ต้นหญ้าก็จะไม่ขึ้น หรือว่าขึ้นก็ขึ้นน้อยนะเพราะว่าหญ้าเนี่ยมันต้องการ หรือว่า แสงแดด ที่แบบเหมาะสมจริงๆนะแต่พอมาอยู่อย่างนี้ หญ้าที่ขึ้นได้ก็เป็น ตระกูลพวก ต้อยติ่งนะ ต้อยติ่งไทยๆเรานี่แหละนะ หรือพวกสมุนไพรอะไรต่างๆมันพอเกิดได้มันก็เกิด นะ มันก็ เลยไม่มีหญ้า และที่สำคัญก็คือใบตะเคียนเนี่ยร่วงหล่นลงมา ก็กลายเป็นปุ๋ยให้ต้นแม่ของเขาอีกแหละเหมือนเดิมมันก็เป็นวัฏจักรของเขา กิ่งของตะเคียนเนี่ย ถึงช่วงหนึ่งเขาก็จะ ลิดกิ่งของเขาเองนะไม่ต้องมีใครมาทำให้เขาหรอก นะ ถึงเวลาเขาก็จะ กิ่งที่อยู่เนี่ยนะเนี่ย ก็จะลิดกิ่งลงมาต้นก็จะเปลาสูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือวิถีของป่าตะเคียน หลายคนสงสัยว่า เออเราปลูกยังไงห่างเท่าไหร่ ก็ประมาณสัก 4-5 เมตรนะประมาณนั้น ประมาณ 4 คูณ 4นะประมาณนั้น ปลูกมากี่ปี ปลูกมา10 กว่าปีแล้วนะ อยู่ในช่วงประมาณสัก15 ปีนะ ต้นก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ เนี่ยสูงประมาณ ร่วม10 กว่าเมตรละ นะ10 ถึง 15 เมตร ลำต้นก็ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ก็ประมาณสัก10 เซนประมาณนั้น นะ เกือบฟุตละ ว่าไม่ใช่ประมาณ10 นิ้วนะไม่พูดผิดประมาณ10 นิ้ว เนี่ยบรรยากาศแบบนี้โอ้โห มันร่มรื่นนะเดินเข้ามาในอากาศเย็นสบาย ลมพัดแบบ ชื่นใจเลย เนี่ย แสงก็จะ แยงลงมาได้นะ ระยะห่างแบบนี้กำลังพอดีที่จะมีเห็ดนะ เห็ดนี่เยอะมากจริง นะเป็นเห็ด ระโงกเห็ดผึ้ง เห็ดน้ำหมาก เห็ดโคนเห็ดเผาะ เห็ดข่า มีสารพัดเห็ดจริงๆนะ ก็หากันได้ประมาณสัก 8-9 เดือนนะก็คือช่วง ตั้งแต่ มีนานะช่วงฝนตกนะ มีนาจนถึงเนี่ยแหละ เดือนพฤศจิเลยนะ งั้นนี่พฤศจิก็ถือว่า เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเริ่มจะมีน้อยแล้วนะก็ถึงเอาเป็นว่าประมาณสักมีนาถึงตุลา นะถือว่าเป็นช่วงของพีคในการหาเห็ด นี่แหละบรรยากาศดีๆแบบนี้ นั้นคนที่อยากจะ ใช้ชีวิตแบบป่าๆหาเห็ดแบบธรรมชาติ ก็สามารถที่ปลูกได้ฮะ ไม้ตระกูลยางนาไม่จำเป็นต้องเป็นตะเคียนนะเป็นต้นยางนาต้นพยอม นะ ต้นเหียงต้น ตาดอะไรเงี้ยมีหมดนะพวกตระกูลนี้ นะ ถ้าเราใส่เชื้อเห็ดไปตั้งแต่แรก นะปลูก2 ปี 3 ปีก็ได้กินเห็ดแล้ว นะ เพราะนั้น ก็ อยากจะมีเห็ดกินก็สามารถที่จะทำได้ อ่ะสำหรับเช้านี้ก็บรรยากาศสบายๆในสวนป่าก็เก็บมาฝากกันบรรยากาศดีๆนะก็ เล่าสู่กันฟังด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ